ที่เวียดนามก็มีศาสนาพุทธแต่ส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เขาก็คิดว่าเราแค่เข้าวัดจุดธูปขอพรแค่นั้นแล้วก็จบไม่มีอะไรที่ส่งเสริมให้เราเข้าใจในการทำบุญ ส่วนใหญ่จะเน้นแต่เรื่องภาวนาเพื่อให้ไปนิพพาน ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากินเจได้ถึงจะเริ่มเป็นเจ้าพุทธแท้แต่มันไม่มีความสุขนะคะ คือเราก็เข้าวัดทำบุญทุกวันพระแต่มันเหมือนเราขาดอะไร ถ้าบอกว่ามีเงินมีความสุขตอนนั้นเราอยู่ในบริเวณมหาเศรษฐีของเวียดนามแล้วเพราะว่าเราธุรกิจมากมายเปิดบริษัทก่อสร้างโรงงานขายเครื่องสำอางขายจูเวลรี่เปิดภัตตาคารอาหารเจวันพระของเวียดนามเดือนหนึ่งจะมี10วันแล้วก็ขายดีมากเลยหาเงินได้ง่ายมากเราไม่แพ้ใครเกี่ยวกับสมบัติเลยแต่เรายิ่งสำเร็จในธุรกิจเรายิ่งเครียดเพราะว่าไปไหนก็แต่ห่วงบริษัทก็ต้องแจงแยม24ชั่วโมงเพื่อเฝ้าสมบัติของเราคิดในใจคือเราหาเงินมาขนาดนี้มันเพื่ออะไรวันหนึ่งเรามีเวลาให้เราเท่าไหร่พูดถึงเราอายุแค่20 กว่าๆแต่ว่าเราสำเร็จมากมายหาเงินคือไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตเราแล้วเราก็เลยขายธุรกิจทิ้งหมดเลยแล้วก็ย้ายครอบครัวไปอยู่เมืองไทยเพราะว่าเราอ่านหนังสือเขียนว่าในเมืองไทยศาสนาพุทธรุ่งเรือง หลังจากนั้นก็คือ6ปีหนูค้นคว้าเกี่ยวกับศาสนาพุทธซื้อหนังสือเต็มเลยคือเราศึกษาเกี่ยวกับธรรมะมากขึ้นไปพม่าไปศรีลังกาบ่อยมากคือเดือนหนึ่งอย่างน้อยถวายภัตตาหารที่พม่า30วัดถึงไปทำแบบนั้นแต่หนูก็ยังไม่มีความสุขเต็มที่ของเราเหมือนเราขาดอะไรหลวงพ่อวัดเสจินท่านก็ถามหนูว่าที่เมืองไทยมีวัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกท่านต้องการมานั่งสมาธิวัดนี้นึกในใจรู้แล้วคือท่านอยากมาวัดพระธรรมกายแน่เลยแต่ตอนนั้นคือข่าวเราฟังแต่คนอื่นเขาพูดไม่ดีเกี่ยวกับวัดเราก็เชื่อเราคิดว่าไปวัดแบบนั้นมันเสียเวลาของเราเราก็พยายามพาไปวัดรอบๆกรุงเทพวันสุดท้ายท่านบอกว่าท่านอยากมาวัดพระธรรมกายหนูปฏิเสธจนหนูก็อายแล้วอะคือเราบอกเรารักศาสนาพุทธรักพระพุทธเจ้าอย่างน้อยเราก็ต้องไปสักครั้งเพื่อเรารู้แต่ตอนนั้นคือแอนตี้มากเลย ตอนที่เขาวัดพระธรรมกายหนูจำได้เลยตอนนั้นเราเห็นคณะสงฆ์ธรรมยาตราคือหนูปลื้มมากเลยทั้งๆที่หนูแอนตี้หนูร้องไห้เลยนะเพราะว่าภาพนี้แหละมันชัดมากเลยทำให้นึกถึงคณะสงฆ์สมัยพุทธกาลศาสนาพุทธรุ่งเรืองเหมือนที่เราอ่านในหนังสือธรรมะแล้วเราก็เห็นสาธุชนชาวพุทธที่วัดพระธรรมกายหนูชอบมากเลยเพราะว่าทุกคนมีหัวใจเดียวกันทำเพื่อเป้าหมายเดียวกันเราตื่นเต้นมากเลยทำได้อย่างไงคนที่สอนให้คณะใหญ่ขนาดนี้ได้คนดีแบบนี้ต้องเป็นบุคคลที่อัศจรรย์มากเลยเราประทับใจแต่ละโครงการของหลวงพ่อคือแบบมีพร้อมทุกอย่างที่จะสอนสร้างบุคคลเป็นคนดีตั้งแต่การอบรมพระอบรมสามเณรโครงการเด็กดีวิสตาโครงการจัดตักบาตรหลายๆวัดที่เมืองไทยแล้วก็มีระบบบริหารงานเผยแผ่ศาสนาที่ทันสมัยคือเทคนิคของโลกไปทางไหน วัดก็จะตามเทคนิคนั้นสิ่งที่สำคัญการทำพิธีในศาสนาพุทธคือสุดยอดเลยทำให้ทุกคนปลื้มใจในการทำบุญพอที่มันเปลี่ยนความคิดมันก็เปลี่ยนทุกอย่างเลยคือหนูก็เห็นความสำคัญที่จะฟื้นฟูพุทธศาสนาที่เวียดนามให้รุ่งเรืองแบบของวัดพระธรรมกาย เริ่มเปิดใจเราก็ต้องชวนคนที่เรารักที่เวียดนามให้เขาได้แบบเราเราก็จัดบานกัลยาณมิตรผ่านซูมคือจะเริ่มสวดมนต์แล้วจะมีพระอาจารย์มาสอนสมาธิเราเชิญชวนเขาเข้าซูมร่วมงานบุญโดยที่เราถ่ายทอดสดพาไปทำบุญทอดกฐิน10 วัดที่เวียดนามคนที่เขาเข้ามาร่วมงานออนไลน์คนเวียดนามล้วนๆเลยเขาก็ปลื้มมากเลยเพื่อต่อเนื่องหนูก็ไปทอฉัน live stream ส่งรูปภาพใส่บาตรถวายภัตตาหารทุกวันให้เขาเห็นมีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆเราจางทีมได้หมู่คณะใหญ่พอที่เราทำทุกวันเราก็ได้ความเห็นด้วยของสาธุชนและคณะสงฆ์ชาวเวียดนามที่เปิดประเด็นฟื้นฟูพุทธศาสนาที่เวียดนามดีที่สุดคือต้องร่วมมือกับวัดพระธรรมกายก็เริ่มต้นในโครงการตักบาตร2 ล้านของหลวงพ่อทำให้พระผู้ใหญ่ท่านมีความมั่นใจที่จะรวมใจคนเวียดนาม4สายเป็นหนึ่งได้โดยการตักบาตรโครงการอื่นๆก็เลยจะตามมาเพราะอย่างนั้นคือเราก็เห็นประโยชน์ในชีวิตของเราแบบชัดเจนถึงเราเหนื่อยขนาดไหนแต่ว่าเราก็มีแรงที่เราต้องทำพูดง่ายๆก็คือชีวิตมีค่าแล้วหนูรู้สึกว่าปลอดภัยเราก็รู้ว่าตายไปเราจะไปไหนเพราะว่าเป้าหมายชีวิตเราชัดแล้วเราก็ไม่ระแวงเราก็ไม่กังวลคือเราก็มุ่งทำบุญนั่งสมาธิรักษาศีลอย่างที่หลวงพ่อบอกว่าเป้าหมายในชีวิตของเราคือเกิดมาแสวงบุญสร้างบารมีเป็นเข็มทิศชีวิตของเรา